OY มีระบบป้องกัน 4 รูปแบบ 2 แอมป์ charger ผลิตจากประเทศจีน พอร์ต USB-A ไฟเข้า 100-240 โวลต์ ไฟออก 5 โวลต์ 2.4 แอมป์ ผลิตจากประเทศจีน น้ำหนัก 29 กรัม ชาร์จได้ที่ 5 โวลต์เท่านั้น ชาร์จได้สูงสุดเท่าไหร่ 2 แอมป์ 2.1 แอมป์ 2.2 แอมป์ shutdown ชาร์จได้สูงสุดที่ 5 โวลต์ 2.1 แอมป์ 10.5 วัตต์ โหลดสูงสุด 2.1 แอมป์ ค่าไฟไม่เรียบอยู่ที่ 500 กว่ามิลลิโวลต์ หรือครึ่งโวลต์กว่า จากนั้นผมจะลดโหลดให้เหลือ 0 มิลลิแอมป์ ที่โหลด 0 มิลลิแอมป์ค่าไฟไม่เรียบสูงสุดอยู่ที่ 190 มิลลิโวลต์ ค่าไฟไม่เรียบที่สูงกว่า 200 มิลลิโวลต์ ก็อาจทำให้แบตเสื่อมไว ผมจะชาร์จที่สูงสุด 5 โวลต์ 2 แอมป์ 10 วัตต์ 3 ชั่วโมง ดูว่าไฟจะตกหรือไม่ อุณหภูมิห้องที่ทดสอบ 36 องศาเซลเซียส ผ่านไป 20 นาที shutdown ผมจะลดเหลือ 9 วัตต์ ที่ 9 วัตต์ก็ shutdown ผมจะลดเหลือ 8 วัตต์ ที่ 8 วัตต์จะ shutdown หรือไม่ ผ่านไป 1 ชั่วโมง 48 นาที เครื่องน็อกไปแล้ว ดึงโหลดออกเลย ก็ไม่ทำงาน น่าจะพังไปแล้วครับ ถอดดูข้างในมีอะไรถึงพังง่ายขนาดนี้ ข้างในไม่มีอะไร สังเกตที่ขา CY1 ตัวนี้ น่าจะไม่ได้ต่อตั้งแต่เริ่มต้น ตอนนี้ผมได้แกะตัวใหม่ออกมาอีกหนึ่งตัว อันนี้เป็นตัวเสียจากการทดสอบ ส่วนตัวนี้เป็นตัวใหม่ สังเกต C ตำแหน่ง CY1 ตัวเสีย มันจะเอียงเอียงทำให้การบัดกรีไม่ติด ส่วนของใหม่ที่แกะออกมาจะมีการบัดกรีมาเรียบร้อย สังเกต C กองไฟเรียบจะระเบิดทำให้กระป๋องยืดขึ้นมา แล้วก็บวมตรงหัวเล็กน้อย ส่วนของดีกระป๋องจะชิดติดพื้นแบบนี้ และที่หัวก็จะแบนเรียบไม่ปูดบวม สาเหตุที่ C ตัวนี้ระเบิดก็น่าจะมาจาก C ตำแหน่ง CY1 มันเอียงทำให้บัดกรีไม่ติด ฝั่งนี้เป็นฝั่งไฟบ้านหรือฝั่ง primary ส่วนฝั่งนี้เป็นฝั่งผู้ใช้งานหรือฝั่ง secondary CY1 จะต่ออยู่ที่ ground ฝั่ง primary และ ground ฝั่ง secondary ทำหน้าที่ยับยั้งสัญญาณรบกวน หรือน่าจะทำให้ ground ทั้งสองฝั่ง มีค่าใกล้เคียงกันหรือเท่ากัน ไม่ให้ ground ทั้งสองฝั่งหนีห่างออกจากกัน เพราะถ้า ground ทั้งสองฝั่งหนีห่างออกจากกัน ก็จะทำให้เกิดแรงไฟกระโชกที่รุนแรงชั่วขณะ เกิดการระเบิด เช่น C ตัวนี้ระเบิด และอาจทำให้อุปกรณ์ที่มาชาร์จด้วยเสียหาย น่าจะเป็นแบบนั้น แต่ถ้าเราช็อต ground ทั้งสองฝั่งเข้าหากัน ไฟฝั่งไฟบ้านก็จะสามารถข้ามมายังไฟฝั่งผู้ใช้งาน ซึ่งจะทำให้เกิดอันตราย แต่สัญญาณไฟที่ได้ก็จะเป็นสัญญาณแบบไฟเรียบ น่าจะไม่มีการกระโชกเลยครับ ตรงนี้ ตกลงแล้วเป็นยาง วัดได้ 563 ไมโครฟารัด ค่าของมันคือ 680 ไมโครฟารัด 10 โวลต์ ค่าลดลงไปเล็กน้อย ตอนนี้ผมได้ใส่ตัวใหม่เข้าไปเป็น 680 ไมโครฟารัด 16 โวลต์ สีพวกนี้จะระเบิดได้น่าจะมี 2 แบบคือ 1. ไฟเกิน 2. ใส่กลับขั้ว วัดได้ 676 ไมโครฟารัด ตอนนี้ผมได้บัดกรี C ตำแหน่ง CY1 เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ตัวใหม่แทนตัวที่ระเบิด จากนั้นทำการทดสอบก็สามารถใช้งานได้ปกติครับ หลังจากที่เปลี่ยน C ระเบิดแล้วก็จะทำการทดสอบใหม่ทั้งหมด 1.9 แอมป์ 2 แอมป์ 2.1 แอมป์ 2.2 แอมป์น็อก ทำงานได้สูงสุดที่ 4.9 โวลต์ 2 แอมป์ 10.4 วัตต์ ค่าไฟไม่เรียบที่โหลด 2.1 แอมป์ อยู่ที่ 620 มิลลิโวลต์ เท่ากับครึ่งโวลต์ฝ่า ผมจะลดโหลดลงมา ให้เหลือ 0 มิลลิแอมป์ ที่โหลด 0 มิลลิแอมป์ ค่าไฟไม่เรียบอยู่ที่ 230 มิลลิโวลต์ ค่าไฟไม่เรียบที่สูงกว่า 200 มิลลิโวลต์ ไม่ควรนำเอาไปใช้งาน เพราะอาจทำให้แบตเสื่อมไว จากนั้นผมก็จะใส่กลับเข้าไปในเคส ผมจะทดสอบที่ 5 โวลต์ 2 แอมป์ 10.5 วัตต์ เป็นเวลา 3 ชั่วโมง ดูว่าจะทนได้หรือไม่ ถ้าทนได้ก็น่าจะทนทานครับ อุณหภูมิห้องที่ทดสอบอยู่ที่ 36 องศาเซลเซียส ผ่านไป 16 นาทีก็เริ่มมีอาการ shutdown จากความร้อนอีกแล้ว shutdown จากความร้อนที ผมจะลดให้เหลือ 8 วัตต์ ดูว่าจะสามารถทนได้หรือไม่ ตอนนี้ผมได้ลดเหลือ 8 วัตต์แล้ว ผ่านไป 3 ชั่วโมง 23 นาที 8 วัตต์เท่าเดิมไม่ตกต่ำ หมายความว่าทำงานได้สูงสุดที่ 8 วัตต์แบบต่อเนื่อง อุณหภูมิหัวชาร์จสูงสุดอยู่ที่ 73 องศาเซลเซียส ไฟรั่วออกมาดูดคนหรือยัง การวัดจะต้องวัดเป็นไฟ DC หรือไฟกระแสตรงเท่านั้น ถ้าไฟเกิน 10 โวลต์ก็แสดงว่าเริ่มอันตราย แต่ถ้าไฟได้ประมาณ 100 โวลต์ก็แสดงว่าไฟบ้านได้ทะลุข้ามมายังฝั่งผู้ใช้งานแล้ว การวัดจะต้องวัดขณะที่หัวชาร์จยังสามารถชาร์จได้ วัดไม่ขึ้น วัดไม่ขึ้น แบบนี้ก็ยังไม่อันตรายครับ ลองชาร์จ Samsung M14 แบต 6 แอมป์ที่ 43% ได้ 5 โวลต์ 1.3 แอมป์ 6.5 วัตต์ ผมจะทดสอบขณะที่ไม่มีเปลือกที่ 5 โวลต์ 2 แอมป์ 10 วัตต์ เป็นเวลา 3 ชั่วโมง ดูว่าจะทนได้หรือไม่ อุณหภูมิห้องที่ทดสอบอยู่ที่ 33 องศาเซลเซียส ผ่านไป 3 ชั่วโมง 27 นาที 10 วัตต์ยังได้เท่าเดิม อุณหภูมิ switching chip 139 องศาเซลเซียส อุณหภูมิ Schottky diode 127 องศาเซลเซียส Schottky diode ตัวที่ 2 118 องศาเซลเซียส อุณหภูมิหม้อแปลง 112 องศาเซลเซียส อุณหภูมิ C กองไฟเรียบ Primary 72 องศาเซลเซียส อุณหภูมิ C กองไฟเรียบ Auxiliary 74 องศาเซลเซียส อุณหภูมิ C กองไฟเรียบ Secondary 88 องศาเซลเซียส ผ่านไป 3 ชั่วโมง 35 นาที ยังได้ 10 วัตต์เท่าเดิม เมื่อถอดออกจากเคส อุณหภูมิก็จะไม่ร้อน ก็จึงสามารถทำได้ ไฟบ้านเข้ามาที่ 2 ขั้วนี้ ผ่าน R field จำกัดกระแส bridge ไดโอดแปลงไฟสลับให้เป็นไฟตรง Switching chip ฝั่งนี้เป็นฝั่งไฟบ้าน หรือฝั่ง Primary ฝั่งนี้เป็นฝั่งผู้ใช้งาน หรือฝั่ง Secondary C กองไฟเรียบ Primary C กองไฟเรียบ Auxiliary Switching chip R start ทำหน้าที่ป้อนไฟครั้งแรกให้ขา 1 VDD จากนั้นขด Auxiliary ก็จะสร้างความถี่ ไดโอดก็จะแปลงความถี่เป็นแรงดันไฟบวก มาเก็บประจุไว้ที่ C กองไฟเรียบ Auxiliary จากนั้นส่งไฟเสริมมาที่ขา 1 VDD เพื่อให้ Switching ได้ทำงานต่อไป ขา 2 ground วงจร snubber ก็จะมีอยู่ 4 ตัว ก็คือ 1 C 2 ไดโอด 3R 4R R 2 ตัวนี้ทำหน้าที่แบ่งแรงดัน หรือตั้งไฟให้ขา 3 โวลต์ feedback R current sensing หรือ R shutdown ทำหน้าที่ shutdown เมื่อกระแสเกิน ต่ออยู่ที่ขา 4 CS C ตำแหน่ง CY1 C ตัวนี้เป็น C แบบไม่ปลอดภัยหม้อแปลงตัวนี้เป็นแบบไม่ปลอดภัย ไฟจะรั่วออกมาดูดคนได้ทั้งหมด 3 ทางคือ 1 C ตำแหน่ง CY1 2 หม้อแปลง 3 ช่องว่างระหว่างฝั่งไฟบ้านและฝั่งผู้ใช้งาน ต่อไปฝั่ง Secondary หรือฝั่งผู้ใช้งาน C กองไฟเรียบ Secondary Schottky diode จะมี 2 ตัวต่อขนานกันเพื่อเพิ่มกระแสและลดความร้อน Schottky diode 2 ตัวนี้ทำหน้าที่แปลงความถี่จากขด Secondary ให้เป็นแรงดัน ground ขด Secondary อีกขั้วก็จะกลายเป็นไฟบวก เข้ามาเก็บประจุไว้ที่ C กองไฟเรียบ Secondary R load และ R discharge ให้กับ C กองไฟเรียบ Secondary พอร์ต USBA ขา VCC Data ลบ Data บวก ground Data ลบกับ Data บวกจะบัดกรีถึงกัน ลองถอดหม้อแปลงออกมาดู ใต้บอร์ดก็ไม่ได้เขียนอะไร ฝั่งไฟบ้านก็จะมีอยู่2ขด ก็คือ1ขด primary 2ขด auxiliary ส่วนฝั่งผู้ใช้งานก็จะมีอยู่1ขด ก็คือขด secondary หม้อแปลงนี้เป็นแบบไม่ปลอดภัย1รอบ2รอบ สังเกตตรงกลางจะมีร่องเล็กน้อย1 2รอบ1 2 9 10 11 12ขด auxiliary 12รอบ1รอบ2รอบ ขดนี้เป็นขดผู้ใช้งานจะดูว่าแตะถูกขดไฟบ้านหรือไม่ การพันแตะลงมาที่ฐานนี้เลย ก็มีโอกาสแตะถูกขดไฟบ้าน2ขดนี้แบบนี้ ก็คือใกล้กันมากเลยครับ เกือบชิดติดกันเลย1 2 3 4 5รอบ ขดผู้ใช้งานหรือขด secondary 5รอบ1 2รอบ1 7475 ขด primary 75 รอบ ขด primary 0.17 มิล ขด auxiliary 0.18 มิล ขดผู้ใช้งานหรือขด secondary มีทั้งหมด 7 เส้นพันฟั่นเกลียวขนานกัน เส้นละ 0.21 มิล
R field ค่า 4.7 โอห์ม ไดโอด bridge rectifier C กองไฟเรียบ primary 6.8 ไมโครฟารัด 400 โวลต์ snubber capacitor ค่า 1K 1 กิโลโวลต์ snubber diode เบอร์ A7 snubber resistor ค่า 200 โอห์ม snubber resistor ค่า 100K Switching chip Auxiliary Diode เบอร์ F7 Start Up Resistor ค่า 2 เมกะโอห์ม Voltage Sensing Resistor มี 2 ตัวต่ออนุกรมกันทำหน้าที่แบ่งแรงดัน ค่า 3.6K กับ 24K Current Sensing Resistor ค่า 0.82 โอห์ม CY1 ตัวนี้เป็น C แบบไม่ปลอดภัย ไม่ได้บัดกรีขานี้มา จึงน่าจะเป็นสาเหตุทำให้ C Secondary ระเบิด Schottky Diode ตัวที่ 1 Schottky Diode ตัวที่ 2 ต่อขนานกัน Secondary Smoothing Capacitor ค่า 680 ไมโครฟารัด 10 โวลต์ ตัวนี้ระเบิดกระป๋องทะลุขึ้นมาด้านบน เห็นยางด้านล่างโผล่ที่จุดนี้ R load และ R discharge ค่า 510 โอห์ม Port USBA ขา VCC Data ลบ Data บวก กราว ภาพเต็มจอด้านหลัง ภาพเต็มจอด้านหน้า
สรุปข้อดีของหัวชาร์จตัวนี้ก็คือ น่าจะมีความทนทานพอสมควร ยกเว้นถ้าหลุด QC หรือหลุดการตรวจสอบก็อาจจะไม่ทนทาน เหมือนตอนต้นคลิปที่ทดสอบ ข้อเสียคือ 1. ระบุที่ตัวกล่อง 2 แอมป์แต่ระบุที่ตัวมัน 2.4 แอมป์ก็คือ 12 วัตต์ แต่ความจริงแล้วทำได้แบบต่อเนื่องแค่ 8 วัตต์เท่านั้น 2. C ตำแหน่ง CY1 ใช้ C แบบไม่ปลอดภัย 3. หม้อแปลงใช้แบบไม่ปลอดภัย 3. ค่าไฟเรียบสูงเกินไป ไม่ควรนำไปใช้งานเพราะอาจทำให้แบตเสื่อมไว
คำเตือนการเล่นโทรศัพท์ขณะนอน อาจเกิดอันตรายถึงชีวิต ดังนั้นควรทำเบรกเกอร์กันดูด เมื่อเกิดไฟรั่ว เบรกเกอร์กันดูดก็จะตัดไฟ 2 เส้นทำให้ปลอดภัยครับ ส่วนวิธีการทำผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ความคิดเห็นด้านใต้วิดีโอครับ